ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ ภารกิจคุณต่อโลกใบนี้นะคะสำหรับนะคะเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับ Life Purpose หรือว่าเป้าหมายนะคะ จุดประสงค์หลักในการลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะในโลกใบนี้สำหรับแต่ละบุคคลนะคะ ลงมาเพื่อเจตจำนงบางอย่างในการเรียนรู้หรือว่าการเป็นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ภายในโลกมิติที่ 3 ของเราเนี่ยแหละ และเรานะคะจะลองมาดูกันนะว่า ในภารกิจที่คุณตั้งเจตจำนงเอาไว้ที่จะลงมาเกิดในครั้งนี้ เพื่อที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่ง การมีประสบการณ์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นภารกิจหรือว่าเจตจำนงได้เช่นเดียวกัน และเราก็จะมาส่องด้วยการเลือกไพ่นะคะ ทั้งหมด 4 กองตุ๊กตา 4 ตัวเช่นเคยทำสมาธิทุกครั้งก่อนเลือกกองไพ่นะคะ และก็เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ยังไงก็ดูไว้เพื่อเป็นอรรถรสและก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการตัดสินใจนะคะสำหรับการ เลือกหรือว่าวางแผนอะไรในอนาคตก็อาจจะพอช่วยเป็น guideline ได้บ้างนะคะ แต่เชื่อว่าทุกอย่างนะคะในเรื่องราวที่เรียกว่าเจตจำนงหรือว่าภารกิจหรือแม้แต่เป้าหมายนั้น ตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่รู้ดีมากที่สุดนะคะ และก็การดูไพ่ตรงนี้ก็เป็นแค่การประกอบหรือว่าการเสริมในเรื่องราวนะคะ ที่เราจะเอามาบอกหรือว่า แจกแจงเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้คุณนั้นได้เข้าใจถึงภารกิจหรือว่า อาจจะช่วยให้จดจำอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ลงมาบนโลกใบนี้ด้วยภารกิจบางอย่าง เราก็จะมาเช็คกันด้วยการเลือกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ลองดูกันนะคะว่าแต่ละคนจะมีภารกิจอะไรสำหรับแต่ละกองไพ่ที่จะบอกเรื่องราวของจุดประสงค์ภารกิจของคุณกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือกpick a card กองที่ 1 ในหัวข้อ ภารกิจคุณต่อโลกใบนี้สำหรับนะคะเรื่องราวที่เป็นภารกิจหรือว่าจุดประสงค์ในการลงมาเกิดบนโลกนะคะ ก็นะคะตรงนี้เราก็จะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณนั้นมักจะพบเจอในชีวิตนะคะ เกี่ยวกับชีวิตคุณเนี่ยมักจะเจออะไรกันบ้างนะคะ คนที่เลือกกองที่1เนี่ยเรียกได้ว่านะคะ ชีวิตคุณเองอาจจะอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขความสมบูรณ์นะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความสบายอกสบายใจ ตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนที่แบกรับหรือว่าพบเจอกับปัญหาในชีวิตนะคะ มาโดยตลอด จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร มันก็เป็นเรื่องง่ายที่คุณจะทำใจหรือว่าก้าวต่อไปในอนาคตได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนความเคยชินกับสิ่งที่คุณเคยพบเจอนะคะ บางคนอาจจะเจอเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ที่เป็นเหมือน ข้อความหรือว่าเมสเสจอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณมีเซนส์ หรือมีอะไรที่ย้ำเตือนคุณล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิด เรื่องที่คุณจะต้องเจอ เรื่องที่คุณจะได้รับ แล้วก็นะคะ บางคนก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางนะ การใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยจะได้อยู่นิ่งกับร่องกับรอยสักเท่าไหร่ จะต้องคอยแต่เดินทาง จะต้องคอยแต่ออกไปจากสถานที่ที่เป็นบ้านเป็นครอบครัวของคุณเสมอนะคะ และตัวตนของคุณนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ทำอะไรตามความรู้สึกตามอารมณ์ให้เซนส์นำนะคะ อารมณ์แบบว่า ถ้าเกิดมีอะไรที่คุณชอบนะคะ คุณจะทำมันอย่างตั้งอกตั้งใจ คุณจะทำมันได้ดี แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาเลยอะทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เก่งนะ แต่เหมือนพอชอบอะไรมากๆ มันจะทำให้คุณนั้น ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เก่งขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะงั้นคุณมักจะทำอะไรที่หลงไหลชอบแบบ ชอบมากๆอ่ะมันจะทำออกมาได้ดีทุกครั้งนะคะ มันเกิดจากความตั้งใจความหลงไหลความปลาบปลื้มในตัวคุณเนี่ยแหละ แล้วตัวคุณนะคะก็เป็นคนที่เรียกได้ว่านะ อาจจะมีในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ทางเพศหรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ เป็นอะไรที่เหมือนกับแบบว่าคุณไม่ต้องไปเรียกร้องหรือไปแสวงหา มันจะมีคนเข้ามาเองอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าด้วยหน้าไพ่ราชาถือถ้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อัศวินดาบนะคะ รวมทั้งเดวิลนะ 3ไพ่นี้มารวมกัน เรียกว่าเป็นคนที่มีความ มีเสน่ห์ แล้วก็ดูเหมือนคนที่เป็นคนเจ้าชู้นะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้เจ้าชู้ก็ตาม แต่ว่ามันจะมีเสน่ห์จนเหมือนมีคนเข้าหาตลอดอะ จนไม่ได้ว่าง ไม่ได้ขาด ไม่ได้รู้สึกว่า ต้องโหยหาหรืออะไรประมาณนั้น ส่วนเรื่องราวของ ภารกิจที่คุณตั้งใจไว้กับโลกใบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการสร้างโลกใบใหม่นะคะ การให้ความรักความโอบอ้อมอารีเหมือนกับคุณแม่ที่โอบกอดบุตรเอาไว้ในมือนะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเสียงของคุณนะคะ ออกไปให้กับผู้คน ทำให้ผู้คนได้ยินเสียงของคุณแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึกถึงความตื่นรู้ ความเข้าใจ ความเปลี่ยนแปลงจากภายในนะคะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่มีพลังของจักระ ที่5นะคะ ที่แข็งแกร่งแล้วก็เหมือนมันเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ว่าจะมา เผยแพร่เรื่องราวบางอย่าง ทำให้คนนั้นได้มีการยกระดับจิตวิญญาณ ได้มีการตื่นรู้ ได้มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าได้ผ่อนคลายนะคะ ความตึงเครียดในชีวิต เปรียบเสมือนการเปลี่ยนโลกภายในนะคะ ให้เป็นโลกใบใหม่ของคนคนนั้น หรือว่าคนที่ได้ยินเรื่องราวของคุณได้ฟังเสียงของคุณ เพราะงั้นนะคะก็เรียกได้ว่านะ เรื่องราวของคุณนะคะ คุณเองอย่างที่บอกตอนแรกว่าอาจจะได้รับในเรื่องของเซนส์หรือว่าข้อความอะไรบางอย่างเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์หรืออะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่ใช้เซนส์ได้ดีนะคะ เพราะงั้นคุณอาจจะใช้ตรงนั้นล่ะค่ะที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงกับการพูดการใช้น้ำเสียงหรือว่าการบอกกล่าวการช่วยเหลือใครบางคนด้วยการใช้เสียงของคุณในการนะคะ ช่วยเปลี่ยนแปลงโลกช่วยยกระดับความรู้สึกของผู้คนรอบตัวให้มีความสุขและก็ความสมดุลมากยิ่งขึ้นและสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะคนกองนี้คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกนะคะคุณสามารถที่จะเลือกการใช้ชีวิตของคุณได้คุณสามารถที่จะเลือกใช้เสียงของคุณกับสิ่งไหนก็ได้ค่ะและก็นะคะคุณมีพลังไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่อให้คุณอยู่แค่คนเดียวแต่คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะคุณมีจิตวิญญาณดั้งเดิมมีโอโซหรือว่า Higher Self ของคุณนะคะที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอและขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองค่ะเชื่อว่าคุณจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จอย่างแน่นอนมันเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะเริ่มเข้าสู่ภารกิจที่แท้จริงบางคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์หรือมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างนะเพื่อถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะด้วยการที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ feedback ให้กับคนรอบข้างได้ดีมากๆทำให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลง ให้คนที่ได้ฟังเสียงของคุณได้รับรู้ตัวตนของคุณนั้นเปรียบเสมือนกับได้รับการเยียวยาได้รับการช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นสาย healing นะคะหรือว่าอาจจะเป็นสาย fighter ก็ได้นะทำให้คนที่ฟังเสียงของคุณนั้นมีความสบายใจหรือทำให้คนที่ได้ยินเสียงของคุณนั้นมีพลังในการอยากจะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะคุณเองนั้นจะเป็นคนแรกเสมอในการเยียวยาตัวเองในการสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะด้วยเสียงด้วยกำลังใจของคุณเนี่ยแหละคุณอาจจะพูดอยู่หน้ากระจกนะคะเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รู้สึกมีพลังมากขึ้นหรือแม้แต่ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภารกิจหรือว่าจุดมุ่งหมายที่คุณตั้งใจลงมาสร้างไว้ให้กับโลกใบนี้นะคะมันคือการที่คุณใช้เสียงของคุณเนี่ยแหละค่ะในการสร้างสรรค์นะคะในการเผยแผ่แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ เพื่อสร้างรูปแบบการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆสร้างโลกใบใหม่ภายในจิตใจของผู้คนนะคะแล้วก็ทำให้ผลกระทบโดยรวมของคนที่ได้รับฟังหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากคุณเนี่ยทำให้เขามีความมุมานะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีจิตใจที่อ่อนโยนมากขึ้นและสร้างผลกระทบให้กับโลกใบนี้ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแน่ๆนะคะเพราะงั้นก็สำหรับภารกิจของคนกองนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ในเรื่องของน้ำเสียงค่อนข้างจะมากนะคะ ในการถ่ายทอดการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยแหละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำทำนายสำหรับภารกิจเนี่ยแหละ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ ภารกิจคุณต่อโลกใบนี้สำหรับนะคะจุดมุ่งหมายหรือว่าการลงมาเกิดของคุณนั้น ตั้งเจตจำนงอะไรไว้สำหรับการช่วยเหลือโลกใบนี้กันบ้างนะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คกันก่อนว่าสิ่งที่คุณมักจะพบเจอในชีวิตนะคะ มันมีอะไรกันบ้าง และก็นะคะคนที่เลือกกองนี้นะ คุณอาจจะได้พบเจอกับการเริ่มต้นชีวิตนะคะ อยู่เรื่อยๆนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่บ่อยๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือว่าการนะคะที่คุณจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยตัวของคุณเอง ตั้งแต่แรกเริ่มเสมอนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต้องไปเริ่มโปรเจกต์การงานนะคะ เพื่อช่วยเหลือองค์กรเพื่อปั้นองค์กรให้มันสำเร็จให้มัน success นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเองนั้นจะต้องลงทุนลงแรงด้วยตัวของคุณเองในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะเรียกได้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาโดยตลอดก็ว่าได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีเรื่องราวนะคะในชีวิตคุณค่อนข้างจะมากนะคะ คนบางคนอาจจะมีเรื่องของชื่อเสียงนะคะ เรื่องของคนที่รู้จักมากมายนะคะ ด้วยความที่คุณเองนั้นเป็นคนที่ต้องเริ่มอะไรด้วยตัวของคุณเอง คุณอาจจะได้โอกาสในการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในการเริ่มต้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะงั้นก็เลยเหมือนกับว่ามีโอกาสในการสร้างวาสนาบารมีไปในตัวนะคะ ก็เลยทำให้คนค่อนข้างจะรู้จักคุณเยอะ และก็นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อ แล้วก็ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องราวของภารกิจของคุณนะคะ ที่ตั้งใจเอาไว้นะ ว่าจะทำอะไรให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็ที่แน่ๆเลยนะคะ คุณเองนั้นชอบในเรื่องของการสร้างสรรค์นะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ที่เหมือนกับว่าการสร้างชีวิตใหม่อะค่ะ การทำอะไรที่มัน เป็นเรื่องของการดูแลจิตใจภายใน การเติมเต็มชีวิตความรู้สึก การสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความสนุกสนานนะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันไปสร้างความผ่อนคลาย สร้างความสบายใจให้กับผู้คนนะคะ และก็ทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ว่าชีวิตนั้นไม่จำเป็นจะต้องไป เปรียบเทียบหรือว่าแข่งขันกับใครค่ะ เรามีลู่มีเส้นทาง มีชีวิตในแบบของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปยึดโยงหรือว่าให้ความ เอาชนะอีกฝ่ายอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่สร้างเรื่องราวนะคะ ให้ผู้คนได้กลับมาเติมเต็มตัวเองจากภายในแทนที่จะไปแสวงหาวัตถุรอบกายภายนอกมาเติมเต็มนะคะ คุณจะทำให้คนนะคะได้เรียนรู้การกลับมาฮีลลิ่งตัวเอง กลับมาเยียวยากลับมารักษาตัวเอง มาดูแลร่างกายนะคะ มาดูแลจิตใจ ทำให้นะคะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น รู้จักวิธีการคิดนะคะ ไม่ให้เครียดหรือว่ารู้จักวิธีการรีแลกซ์การผ่อนคลาย การเล่นนะคะ การใช้ชีวิตให้สนุกสนานนะคะ ความสามารถของคุณตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้โลกใบนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ ตรงนี้อาจจะเป็นไอดอลนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่การเป็นหมอ เป็นตลก เป็นทอล์กโชว์ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ คุณจะมีความสามารถในการทำให้ผู้คนรอบข้างอะค่ะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าชีวิตของเขานั้น การที่จะมีชีวิตในแบบที่เป็นตัวของเขาเองได้สมบูรณ์ที่สุด จะต้องใช้ชีวิตในรูปแบบไหนนะคะ ให้ก้าวไปในเส้นทางที่เขาเลือกหรือว่าเป็นตัวของพวกเขาเองมากที่สุด และคุณก็จะเป็นผู้ที่เป็นนักสนับสนุนนะคะ หรือว่านักฮีลลิ่งนะ ในเรื่องของภารกิจที่คุณจะมาช่วยโลกใบนี้นะคะ และสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะ ก็คือขอให้คุณนะคะ ปล่อยตัวเองให้สบายๆ ทำใจให้สบาย แล้วก็ปล่อยตัวเองไปตามกระแสของโชคชะตานะคะ คุณมีสิทธิเสรีภาพค่ะ คุณมีความเป็นอิสระภายในตัวของคุณเองได้ ไม่ต้องยึดโยงหรือว่ากังวลใจกับเรื่องของการเงิน เพราะว่าทุกอย่างนั้นมีคำตอบมีทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดหรือว่ากังวลมากเกินไปค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณนั้น เหมือนกับไม่เจอในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็นะคะ วิธีการที่คุณจะออกจากความคิดความปวดหัวความกังวลใจความยึดติดในเรื่องของความกลัว เรื่องของการขาดแคลนเรื่องของการเงินได้นะคะ คุณต้องปล่อยตัวเองสบายๆ ทำให้ตัวเองนั้นมีอิสระจากทุกอย่างในเรื่องราวเหล่านั้น แล้วคุณจะเข้าไปสู่ความแบบ เริ่มต้นการเริ่มต้นภารกิจของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ จำเป็นจะต้องตัดในเรื่องของความกลัวความกังวลใจในชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ปล่อยตัวเองให้สบายกว่านี้ค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเส้นทางในการเริ่มต้นภารกิจของคุณมันควรจะไปในเส้นทางไหน และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ถึงภารกิจของคุณต่อโลกใบนี้ เรื่องราวของคุณนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนที่จะมาทำให้ผู้คนนะคะได้รู้จักวิธีการเติมเต็มตัวเอง การเข้าใจชีวิตว่ามันมีช่วงเวลาที่เราสามารถสร้างสรรค์ความสนุกความสุขใจให้กับตัวเองได้ เรามีชีวิตใหม่ในรูปแบบของเราไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบหรือว่าแข่งขันกับผู้ใดนะคะ และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะเรียนรู้ด้วยชีวิตของคุณเองก่อนเนี่ยแหละ ก่อนที่คุณจะเข้าใจมันแล้วก็สามารถที่จะเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับคนที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเราได้นะคะ และคุณจะเข้าสู่การเริ่มต้นภารกิจ ได้ในที่สุดนะคะและก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกpick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ ภารกิจคุณต่อโลกใบนี้ เราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของคุณนะคะ ที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้นั้น มีภารกิจอะไรกันบ้างนะคะสำหรับอย่างแรกสิ่งที่คุณนั้นมีนะคะ หรือว่าพบเจอนะคะในชีวิตบ่อยๆนะ เรื่องราวของคุณอาจจะเจอกับความเจ็บปวด ความเจ็บช้ำ การนะคะแปลกแยกจากผู้คน การทะเลาะ การขัดแย้ง อาจจะเป็นในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่ไม่ลงรอยกัน ต้องตัดใจ ต้องเคลียร์ อะไรบางอย่างที่มีปัญหากันในเรื่องของความรัก ความไม่เข้าใจ ความขัดแย้ง ความเอาชนะนะคะ การแบ่งแยก ทำให้คุณนั้นมีประสบการณ์การเจ็บปวดในชีวิตมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็นะคะอาจจะรวมถึงเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งนะคะ ปัญหาในเรื่องของรายได้ในชีวิตเนี่ยแหละค่ะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องสู้ต้องพยายามด้วยตัวของคุณเองนะคะ อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องความรักเรื่องทรัพย์สินเงินทองอยู่บ่อยๆ เพราะงั้นมันก็เลยทำให้คุณเรียนรู้ที่จะต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง ต้องเป็นคนที่ยืนหยัด ต้องสู้ ต้องทำอะไรด้วยตัวเองและบางครั้งนะคะ มันก็เหมือนกับว่าคนรักไม่เข้าใจอะไรไม่สอดคล้องกัน สุดท้ายก็เลยทำให้ต้องจบต้องแยกทางกันไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อย lucky in love เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแบบมีคนเข้าใจ ไม่ค่อยมีคนที่จะอยู่ด้วยกันได้นานๆสักทีนะคะ เรื่องราวพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เข้ามากระทบในชีวิตคุณค่อนข้างจะบ่อย และสำหรับนะคะ ภารกิจของคุณที่ตั้งใจไว้ ว่าจะสร้างให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าคุณเองนั้นอาจจะเป็นเหมือนกับ light worker นะคะ หรือว่าผู้ส่องแสงนะคะ ให้แก่มวลมนุษยชาติ เพราะงั้นชีวิตของคุณนั้นอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องราวที่มันเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจชีวิตของมนุษย์มากขึ้น คุณอาจจะมีในเรื่องของญาณหยั่งรู้หรือว่าเซนส์นะคะ ลางสังหรณ์อะไรพวกนี้ เพราะว่าจิตวิญญาณเก่าแก่ดั้งเดิมของคุณนั้น มีการเชื่อมโยงกับมิติที่ 5 นะคะ หรือว่ามิติแห่งการตื่นรู้ คุณจะเป็นคนที่ทำให้โลกใบนี้นะคะ ได้มีการสั่นสะเทือนหรือว่าการเพิ่มในเรื่องของการส่องสว่างในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณ การเข้าสู่หนทางหรือว่าเส้นทางทาง ความสงบ ความสุข การเติมเต็มสิ่งที่อยู่ภายในการ สร้างชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่ดีมากขึ้น การมีความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรู้สึกดีจากภายใน แล้วก็เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงนะคะ กับจิตวิญญาณนะคะ จิตของการสื่อสารกับ Higher Self หรือว่าการเชื่อมโยงกับดวงจิตของจักรวาล กฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้นะคะ เหมือนคุณเป็นเด็กสีทองอะค่ะ เป็นเด็กที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ลงมาเกิดบนโลกเพื่อส่องแสงสว่างให้กับผู้คนเพื่อ ให้พวกเขาได้เรียนรู้วิธีการรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ การเชื่อมโยงกับตัวตนภายในจิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องราวที่เรียกว่าไม่ได้อิงกับโลกของวัตถุหรือว่ากายภาพเท่ากับความสงบสุขภายในนะคะ ทั้งหมดนี้คือภารกิจที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับวิธีการนะคะ ที่จะช่วยให้คุณเข้าถึงภารกิจได้นะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องเชื่อมโยงกับตัวตนภายใน การรักษาบาดแผลภายในใจของคุณนะคะ ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นไปเพื่อการเรียนรู้ให้คุณนั้นได้เข้าใจได้รับรู้นะคะ ความรู้สึกของโลกมนุษย์ของมนุษย์คนอื่นๆนะคะ ให้คุณมีในเรื่องของความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ ขอบคุณกับทุกโชคชะตาที่ผ่านมา เพื่อให้คุณได้รับบทเรียนในการเรียนรู้ที่จะตื่นออกมา เป็นคนที่เชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงกว่า เป็นคนที่เข้าใจจิตใจมนุษย์อย่างถึงแก่นแท้นะคะ ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่มันแสนจะเจ็บปวดเจ็บช้ำชีวิตคือ การเรียนรู้ที่จะก้าวเดินต่อไปแม้เราจะมีความประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่ชอบใจไม่สมหวังอะไรก็ตามนะคะ การขอบคุณจะเป็นเหมือนกับการที่คุณนั้นได้ เข้าใจและก็ยอมรับนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเป็นไปตามทางของมัน และมันก็ไม่ได้อยู่กับคุณนานนะคะ สุดท้ายแล้วความทุกข์ทุกอย่างนั้น มันก็จะหายไปเมื่อถึงเวลาที่เปลี่ยนผ่าน เมื่อถึงเวลาที่มันหมดไปจากชีวิตเรานะคะ แล้วก็นะคะ ขอให้คุณนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น สนุกกับชีวิตนะคะ และมองเป็นภาพรวมอะค่ะ ทุกอย่างในชีวิตมันมีเหตุและก็ผล สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นเหมือนการที่เขาต้องการนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้การเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เรียนรู้ว่าความเจ็บปวด ความขาดแคลน ความน้อยอกน้อยใจ ความสูญเสียในชีวิตของมนุษย์โลกเนี่ยมันเป็นยังไง ให้คุณได้เรียนรู้ที่จะมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีความเข้าใจจิตวิญญาณของมนุษย์ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นจิตของ light worker หรือว่าเป็นคนที่เป็นโอโซนะคะ ลงมาเกิดเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่า คุณอาจจะรู้สึกแปลกแยก รู้สึกแตกต่าง รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาคนที่เข้าใจคุณได้อย่างแท้จริง แต่เชื่อเลยนะคะว่าเมื่อคุณให้อภัยแล้วก็เข้าใจว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงในการเกิดมาของคุณ ไม่ได้เป็นไปเพื่อดำรงอยู่เพียงเพื่อชีวิตของคุณเอง แต่เป็นไปเพื่อการ สร้างแสงสว่างให้กับโลกใบนี้นะคะ คุณก็จะเข้าสู่นะคะ ขั้นตอนของการเริ่มต้นภารกิจ และเมื่อนั้นนะคะ เมื่อคุณเข้าใจแล้วก็ตื่นรู้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสม คุณไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนในการพยายามจะตื่นรู้ แต่ว่าค่อยๆไปทีละ step ทีละ step นะคะ แล้วก็พยายามมองโลกในแง่บวก หรือว่าอาจจะเป็นการนะคะลดในเรื่องของความกลัว ความกังวล ความลังเลสงสัย สิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณมีสติรับรู้ แล้วก็ปล่อยวางนะคะ อย่าไปยึดโยงกับมันมากจนเกินไป ยิ่งคุณปล่อยวางได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งคุณคิดกับโลกมองใน แง่ดีนะคะ หามุมมองดีๆในชีวิตได้บ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ เมื่อนั้นคุณก็จะยิ่งเข้าใกล้การเริ่มต้นของภารกิจค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือภารกิจของคุณต่อโลกใบนี้สำหรับหลายคนนะคะ อาจจะเจอเรื่องราวในชีวิตที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อย ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ออกจากความรู้สึกกลัวความรู้สึกเศร้าใจเรื่องราวเก่าๆในอดีต มันสามารถที่จะจบไปได้เสมอเมื่อเราตัดสินใจที่จะไม่คิดถึงมัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะอยู่กับปัจจุบัน และก็ มีความสุขกับชีวิตได้ในทุกวันเสมอนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 ในหัวข้อ ภารกิจคุณต่อโลกใบนี้สำหรับเรื่องราวนะคะ ที่คุณเลือกลงมาเกิดเพื่อสร้างอะไรบางอย่าง ทิ้งเอาไว้เป็นอนุสรณ์สถานหรือว่า ความคิดความรู้สึกความอะไรสักอย่างให้กับโลกใบนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะด้วยการ ส่องกองไพ่กองนี้นะคะ สิ่งที่คุณมักจะพบเจอในชีวิตบ่อยๆสำหรับหัวข้อแรกของเรา เรื่องราวที่คุณมักจะเจอนะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่เจอในเรื่องของ ความรักนะคะ ความสัมพันธ์ ความสดใส ความสุข ความสนุก อาจจะมีโมเมนต์ได้อยู่กับเด็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะได้มีคนรักที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือแม้แต่ใช้ชีวิตนะคะ การทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยแหละ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างจะบ่อยนะ หรือเป็นคนที่ชอบมองในเรื่องของอนาคต การวางแผน การคิดโปรเจกต์เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างจะขี้เบื่อ แล้วก็เวลาที่มีอะไรเก่าๆเดิมๆซ้ำๆมันดูน่าเบื่อสำหรับคุณนะคะ คุณมักจะมีอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณชอบความท้าทาย ชอบการเดินทาง ชอบการลงมือทำ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆค่ะ และเรื่องราวของคุณนะคะสำหรับภารกิจที่มีกับโลกใบนี้ คุณเองนะคะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับการ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง การ เกิดใหม่รวมแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุณนั้นเป็นคนที่จะได้สร้างสรรค์นะคะ สิ่งใหม่ๆ เรื่องราวต่างๆ ให้กับโลกนะคะ เป็นเรื่องของการ เชื่อมโยงนะคะ ดวงจิตของคุณกับอะไรบางอย่างที่อยู่ภายใน ซึ่งทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้ถึงการเข้าใจนะคะ ความสัมพันธ์ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยคนให้ออกจากความรักที่เป็นทุกข์นะคะ Toxic Relationship ความสัมพันธ์ที่ขัดแย้ง อะไรที่มันไม่สอดคล้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดูเหมือนตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มาเป็นกูรูเป็นผู้รู้ในเรื่องของความรักนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการมีแฟนการอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแหละ ที่จะช่วยให้คนได้เรียนรู้วิธีการนะคะ ออกจากความสัมพันธ์เป็นพิษ อยู่กับความขัดแย้งได้โดยที่ไม่รู้สึกเป็นทุกข์ หรือแม้แต่นะคะการ รักษาความสัมพันธ์นะคะ การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้มันยืนยาว ให้เป็นระยะยาวได้นะคะ และก็นะคะคุณเองอาจจะเป็นเหมือนกับอะไรอะ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจบล็อกเกอร์หรือว่าเป็นคนที่ถ่ายทอดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นนักเขียนก็ได้นะ เรื่องราวเหล่านี้คุณจะช่วยให้กับโลกใบนี้นะคะ ให้คนที่ตกอยู่ในความรักที่งงงงวยๆนะคะ กับชีวิต หรือแม้แต่คนที่นะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์แบบไหน ได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปกับคุณนะคะและสำหรับคำที่ไพ่อยากจะบอกคุณไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องหาไอดอลนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะทำนะคะ รวมทั้ง ใช้ในเรื่องของความกล้าหาญค่ะ คุณจะต้องกล้าให้มากขึ้นในการที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในการจะทำสิ่งไหนก็ตามที่คุณปรารถนานะคะ ไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งคุณได้ตราบใดที่คุณนั้นไม่หยุดตัวเองซะก่อนนะคะ และที่สำคัญคือการ move on ค่ะ move on จากอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณนั้นไม่ได้ใช้ศักยภาพหรือว่าชีวิตที่เต็มที่ในแบบที่คุณปรารถนานะคะ และนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง move on จากสิ่งเหล่านั้น หรือว่าอาจจะต้องทิ้งความสนใจจากสิ่งเหล่านั้นไปก่อน เพื่อให้คุณนะคะได้เรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นแบบอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา ให้เหมือนกับสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะลงมาเกิดเพื่อที่จะแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนะคะ ให้มีการสร้างสรรค์ให้มีการเชื่อมโยงกับจิตใจที่อยู่ภายในของพวกเขา ให้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยตัวเองไปตามจังหวะชีวิต ไม่ยึดติดหรือว่ายึดโยงอะไรมากจนเกิดความทุกข์นะคะ และสิ่งเหล่านี้ก็คือภารกิจของคุณที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ว่าจะมาช่วยโลกในรูปแบบไหน และก็นะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การอยู่ในครอบครัว การแก้ไขเรื่องปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันไม่เชื่อมโยงกันสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ช่วยเหลือแล้วก็ เป็นภารกิจที่เป็นจุดประสงค์ในชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ